ผู้ป่วยโควิดร้องโรงพยาบาลปัดรักษาอ้างสิทธิ์เต็มสะท้อนปัญหาหลังยูเซปโควิดปัญหาการเข้าถึงการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งปัญหาเกิดขึ้นมาต่อเนื่องสองสัปดาห์หลังจากที่มีการถอดโควิด สิบเก้า ออกจากสิทธิภาวะฉุกเฉินวิกฤตรักษาทุกที่หรือ ยูเซป เป็นการรักษาตามสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าล่าสุดก็เกิดปัญหาขึ้นใหม่เมื่อผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวไม่สามารถเข้ารับการรักษาแบบเจอแจกจบตามโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ได้หลังโรงพยาบาลจำกัดจำนวนสิทธิการรักษาต่อวันทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่ได้รับการรักษาตามแผนที่กระทรวงสาธารณสุขคาดหวังไว้ว่าจะช่วยลดอัตราการแออัดของโรงพยาบาลขณะเดียวกันผู้ป่วยก็ต้องเดินทางไปหาโรงพยาบาลอื่นเพื่อรับการรักษาซึ่งมีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อมากยิ่งขึ้นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวนมากสะท้อนปัญหาการเข้าถึงโรงพยาบาลในปัจจุบันผ่านทางโพสต์ของเพจมูลนิธิเส้นด้ายเนื่องจากส่วนใหญ่ถูกโรงพยาบาลปฏิเสธการรักษาแม้จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยอาการสีเขียวไม่มีอาการมากและตั้งใจจะไปรับการรักษาแบบเจอแจกจบต่างก็ถูกโรงพยาบาลอ้างเหตุผลที่ว่าสิทธิการรักษาประจำวันเต็มผู้สื่อข่าวได้มีการสำรวจพื้นที่ในโรงพยาบาลของรัฐที่มีการครอบคลุมการรักษาทั้งสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าสิทธิประกันสังคมและสิทธิข้าราชการพบว่าหลายที่มีการจำกัดจำนวนผู้เข้ารับการรักษาต่อวันในโรงพยาบาลเช่นโรงพยาบาลวชิระพยาบาลวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คนเท่านั้นเนื่องจากมีแพทย์จำนวนจำกัดขณะที่ทางด้านของประธานมูลนิธิเส้นด้ายยอมรับว่าตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขถอดโควิด สิบเก้า ออกจากสิทธิ์ยูเซปก็ยังคงมีการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลจากมูลนิธิอยู่ตลอดเวลาโดยเหตุผลเดียวกันคือไม่สามารถเข้ารับการรักษาตามสิทธิ์ที่มีและไม่ได้รับข้อมูลที่เพียงพอจาก หนึ่งสามสามศูนย์ เพราะปัจจุบันมีการเปลี่ยนระบบการคัดกรองผู้ป่วยบางส่วนเข้าสู่ระบบตอบรับอัตโนมัติปัจจุบันสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้มีการยกเลิกแนวทางการลงทะเบียนรักษาผ่านทางสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ แล้วเหลือเพียงระบบการคัดกรองจำแนกประเภทกลุ่มผู้ป่วยหลังกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายเจอแจกจบและปรับโควิด สิบเก้า เป็น ยูเซป พลัส โดยเน้นย้ำให้ผู้ป่วยกลุ่มอาการสีเขียวรักษาตนเองแบบ Home Isolation แต่อย่างไรก็ตามจากจำนวนของผู้ติดเชื้อในขณะนี้ทำให้เกิดคำถามถึงความพร้อมของระบบการรักษาโควิด สิบเก้า หากกระทรวงสาธารณสุขยังยืนยันที่จะประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้